สวัสดีครับ วันนี้เรา พามาเยี่ยม โรงงานผลิตไวน์นะครับ นี่
กลิ่นกลิ่นกลิ่นเหมือนน้ำยาล้างรถเลยอะ
นี่เป็นโรงงานผลิตไวน์นะครับ เรามาเยี่ยมถึงโรงงาน นะครับ ที่ฝรั่งเศส จำชื่อเมืองไม่ได้ครับ มีไวน์ให้ชิมเป็นถังๆเลยนะครับเนี่ย อันนี้เป็น store หลังจากผลิตแล้ว นี่นะครับ นี่ที่แพ็ค ห้องแพ็คไวน์ เครื่องแพ็คเครื่องติดสติกเกอร์ครับ เนี่ยแท่งใหญ่อยู่ข้างใน เดี๋ยวต้องรีบไปครับ เดี๋ยวไม่ทันเพื่อนสมาชิกอ๋อ เนี่ยครับ เป็น อาคารเก่าๆ นี่ อันนี้เป็นเจ้าของ โรงงานผลิตไวน์
ค่ะ
นี่เป็นบ้านของเจ้าของนะครับ หนูหนูอย่าไปทางซ้ายหน่อยลูก ไหนมันเห่าอยู่ตรงไหนคะ โอ้ยข้างบนนู่น นู่นน่ะ
ข้างบน
นู่นน่ะ น่ะ นั่นน่ะโอ๊กโอ๊ก โอเค อืม อันนี้เป็นห้องชิมไวน์นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นน่าจะเป็นเครื่องมือ บรรจุขวด น่าจะเป็นไถดินที่สำหรับ ปลูกองุ่นนะครับ เป็น เป็นคันไถดิน อันนี้ถังไม้โอ๊ก นี่อันนี้เครื่องอัดอะไรสักอย่าง
หมดอ่ะ
Comme les Chinois, mais les Japonais. Donc, qu'est-ce que vous avez sinon? C'est vous avez du déjà pour les dames vin doux.
อืมเป็นอานม้า
Ouais.
C'est vrai?
On a des vins sucrés, on a des...
Ouais.
Alors, on a des fines bulles, bruts ou demi-secs, et après, on a des vins tranquilles, secs, demi-secs et moelleux.
ไม่ ค่ะ
Bah, bah, on, on, de toute manière, on va commencer par le, le sec.
Ouais. Est-ce qu'on commence par les bulles?
Euh, alors ça,
อ๋อลุงที่เห็นไปแล้ว
champ- euh, méthode champagne,
เนี่ย
yes.
ชิม เนาะ
Euh, Kim.
ชิม
Ah, ah, ah.
เทส
มาตามมา
เทส
Moi, je, je,
พอแล้ว มามาถ่ายรูป
je, je trois, quatre kilos.
เอากล้องมา
C'est déjà bien.
Bah, euh,
โอเค เดี๋ยวเราก็มาทำการชิมไวน์กัน
voilà.
เนี่ย
Alors, comme c'est vous qui dites.
Brut ou demi-sec. Après, euh, un peu plus sucré.
Alors,
Je sais pas.
van ou van?
หวาน
Un peu, un peu sucré.
Sucré.
ไม่หวาน
Mais van. <laughs> Ok.
<laughs>
Les deux alors.
Alors non, lui il veut pas,
Non? Ouais.
comme moi, et sucré pour euh, madame, et c'est sucré pour monsieur dehors, je pense.
Voilà.
อันนี้จุกขวดไวน์นะครับเนี่ย
Oui.
Bon, ça,
อ่า
Donc là, c'est la méthode traditionnelle demi-sec pour madame.
pour madame.
This for madam.
Thank you.
อืม
Madame.
Merci for madam.
Merci. อืมฮึ
Et ça, c'est
เรามาที่ผลิตเลยนะคะ
sec.
Ouais, brut.
เราจะไม่พลาดเลยค่ะ
Euh, ouais,
Mais voilà.
brut.
Je mets un demi-sec pour monsieur qui arrive ou j'attends peut-être?
J'aurais pas le lent.
Je vais faire choisir.
Il va prendre, ouais, ouais, mais lui, c'est du demi-sec. Ça, c'est pour monsieur.
Merci.
อืม Merci.
Yeah.
อืม
Cheers.
เชีย เชีย
Alors, attends, Kileng.
Ah, ok.
อ๋อสองสองเต้
Kileng. Demi-sec, Kileng ou brut?
อือฮะ เอา เอาหวานหรือไม่หวาน
Demi-sec?
เอ อ อุ้ย demi-sec มา
Va, va, va.
Demi-sec.
Voilà, je ne me suis pas trompé.
หวาน โอเค
ก็กินกันแบบนี้เลยนะคะไฮโซมาก
ชีน ชีน มาที่นี่เลยเอาชินชิน
อ่า เอาสองเต้
Allez, chin chin.
ชินชินอื
ชินชินตรงตรงเต
ม
สองปี
เชีย
อื ม
Santé, gloire et beauté.
อืม
Beauté.
นี่ครับ
อืม
อืม
อันนี้เป็นไวน์หรือเป็นเหล้า
Il est bon, mais il est bon.
แชมเปญมาก
อันนี้ คล้ายๆกับแชมเปญไง
C'est un brut mais fruité, très.
ป้าป้าถ่ายรูปก่อนได้ที่แดงกับพี่ค่ะ
J'ai recommencé brut. J'aurais pas le langage, je serais pas. Non, je
โอเค
ถ่ายมาอย่างนี้นะมันจะได้ไม่มา
suis pas dans la partie.